มันคืออะไรครับ
ปูปูปู
นี่ ค่อยๆแกะนะผมนี่ทุกคนเนื้อสดๆมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งที่เราจะให้ดูนะผมโอ้โห สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคทุกคนวันนี้นะครับผมเราได้เข้ามาในป่าลึกพอสมควรนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาล่าสัตว์หาปูพยาธินะครับผมซึ่งปูพยาธิปูพวกนี้นะผมมันค่อนข้างที่จะแบบมีแบบไอ้พวกพยาธิอะไรเยอะนะผมแบบไต่ตามตัวมันนะเดี๋ยวเราจะลองตกให้เพื่อนๆดูนะครับผมในริมน้ำนี่เลยนะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้นะผมเราได้มากับ EP 2นะครับผมแล้วก็ท่านจิรายุนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำเบ็ดตกปลากันก่อนนะครับผมแต่เราจะเอาไปตกปูนะครับผมซึ่งปูมันจะอยู่แบบในซอกหินซอกฟันนะครับทุกคนโอเค งั้นเดี๋ยวขอมัดก่อนนะครับผม มันคืออะไรครับ
ปูปูปู ปูพยาโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปูแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย
ช่วยเราเฮ้ยทุกคนปูลองขึ้นมาดูครับผมลองมาดูใกล้ๆนี่ตรงนี้ครับผมนี่เฮ้ยตัวใหญ่อยู่ นี่มันหลุด ไหน เดี๋ยวปลา นี่ ปล่อยลงมาเลย
ให้มันหนีบเลย
นี่ออกมาแล้วเห็นไหมครับผม
เห็นครับผม
เดี๋ยวก่อนค่อยๆนะครับผมค่อยๆนะครับผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับผม เฮ้ยค่อยๆนี่ปูพยาธิมันกำลังออกมาแล้วครับผม โทษเตียจ่าครับโทษเตียจ่านะครับ โทษจ่าให้นะครับ โทษจับลงไปเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงหลุมครับผมงับ นี่มา ลองมาดูครับผม ปูดำครับผม นี่ทุกคนคือเหยื่อของมันที่เราใช้นะผมเป็นไส้เดือนนะผมเมื่อกี้ผมลืมเปิดคลิปนะผมแต่ไม่เป็นไรครับผมปูพวกนี้รูมันค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับผมนี่เฮ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ปูดำหรือเปล่าครับคุณจิรายุครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ทุกคนลองมาดูใกล้ๆผม
นี่มันจะมีพยาธิ
เห็นไหมครับผมมันจะมีพยาธิครับผมซูมเห็นไหมครับผมในกล้องนี่พยาธิมันจะเดินเยอะน่ากลัว
เห็นครับ
ไม่รู้ว่าจะกล้ากินสดไหมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อท่านผู้ชมนะครับผมนี่ผมอยากเห็นใช่ไหมคุณจิรายุผม
เห็น
ละแต่หลังมันไม่ค่อยแน่ใจนะผมว่ามันมีพยาธิไหม มาลองมาดูอีกสักทีครับผม เห็นไหม อยากให้เห็นชัดๆนี่
เห็น
เห็นใช่ไหมครับผม
เห็นครับ
นี่มันก็จะเป็นพวกปูพยาธิพวกนี้นะ ก็
อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ
ใช่แต่มันมีใหญ่กว่านี้แน่นอนครับผมโอเคทุกคนเราจะไม่ให้แบบมันดราม่านะผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเราขอทุบมันสักนิดหนึ่งนะผม ทุบเยอะเกินไปนิดหนึ่งครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเดี๋ยวเราลองไปหาตกดูครับผมมันน่าจะมีเยอะครับผมเดี๋ยวเราหารูมัน มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะโดนปูอีกแล้วครับผมโอ้น้ำขุ่นครับผม ในวิธีการดึงปูนะครับผมพวกปูพยาธิพวกนี้ แรงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนเราต้องดึงปล่อยดึงปล่อยเพื่อแบบ แม่แบบมันรู้ตัวนะครับผมเฮ้ยตัวนี้ ใหญ่น่าดูครับผมย่า
ไม่ได้ช่วยวะ
นี่ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรอปูกัดปูดึงก่อนนะครับผม นี่
ชาลี
มันกำลังแบบเริ่มขึ้นมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่คุณจะ
โอ้
โอ้
มันหลุด
ตัวนี้ใหญ่มาก ต้องค่อยๆนะผมตัวมันใหญ่มันแบบค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ฉลาดนะครับผม มันแบบว่ามันรู้ว่าแบบคนกำลังตกมันนะครับทุกคนโอเคเบาๆเบาๆครับผมเดี๋ยวรอมันดึงอีกสักรอบครับผมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับในกล้อง เจ้ามาช่วยหน่อย
ไหน
มา
ได้ไหมได้ไหม
บอกความไม่บ้าไม่ใช่
บักควายเสียกระดา
ไม่บ้า คือเราตั้งหน่วยนะบอกความไม่บ้าอะเธอเจ้าละเนาะ มันดังมันดึงอย่างนี้แหละ ว้าว
โอ้
โอ้โหได้ปลาครับผม
ได้แล้วครับผม
ปลาช่อนหางแดง
นี่นะครับผมปลาที่ผมดักได้มาครับผมโอ้โหใช่ใช่ใช่
ตกได้ตกได้
ดักได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตกได้ครับผม
เมื่อกี้คิดว่าเป็นอะไรครับ
นึกว่าเป็นปลาไหลหรือเปล่ามันดึงโคตรแรงเลยทุกคนนึกว่าเป็นปลาไหล
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาปูต่อเดี๋ยวเอาไปใส่ในนั่นเลยครับผม
ไป ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเอาไปใส่รวม
มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้พวกปูพวกอะไรหลายตัวแล้วนะครับผมนี่เมื่อกี้ EP 2ก็ได้ปูเพิ่มนะครับผมปูพวกนี้ตายหมดหรือยังครับผม
น่าจะหมดแล้วครับ
นี่ไอตัวที่มันยังไม่ตายเราก็จะขอแบบฆ่ามันนะครับทุกคนเพื่อแบบไม่ให้แบบมันหลุดนะครับผมมีไหมครับผม อ้าว ไม่มีแล้วครับ
นี่
นี่ทุกคนวิธีฆ่าปูแบบไม่ให้มันทรมานนะครับทุกคน นี่กดหัวมันลงมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปอกด้านหลังมันนะครับผม นี่นะครับทุกคนจุดนี้ของมันนะครับผม มันจะโดนพวกเส้นประสาทอะไรนะครับผมอันนี้คือผมแบบ สอนการแบบเอาชีวิตรอดเบื้องต้นนะครับผมถ้าแบบไม่อยากให้แบบปูหนีบมือนะครับผมนี่ เดี๋ยวขอทำให้อย่างนี้เลยนะครับทุกคนเอ้ยนี่นะครับผม ก็ได้ที่แล้วก็ป๊อกมันจะไม่ดิ้นไม่สั่นอะไรอีกเลยนะครับผม นี่มันจะโดนตรงไอ้เส้นเอ็นเส้นประสาทมันนะครับผมเห็นไหมครับผมเหมือนไขมันอะไรมันออกมานะทุกคนนี่นะ ก็ประมาณนี้แล้วผมเดี๋ยวสักพักมันก็ตายแล้วครับผมนี่ดูอยากให้ดูนะครับผมปูตัวที่แบบมันมีพวกพยาธินะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมครับผมพยาธิมันเต้นยุกยิกยุกยิกแล้วครับทุกคนนี่ ว้าโอเคเดี๋ยวเอามาใส่ในบ้องไม้ไผ่ต่อดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาตกเพิ่มกันดีกว่าครับผมไป มาโอเคทุกคนนะครับผมคือผมมีเรื่องที่แบบผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับผมคือตอนนี้มันต้องใช้ iPhone ถ่ายแทนนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมกล้องเราตกน้ำครับผมนู่น
เย้ เย้เย้เย้
นั่นแหละ เย่เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไร
จะได้ซื้อใหม่ไงลูกพี่
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะผม นี่เห็นไหมผมลองดูเลนส์กล้องเป็นแบบนี้ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผมโอ้โหผมนี่ ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวเรามาดูไอ้ body มันนะครับผมดูตอนนี้ body กล้องนะ นี่นะ body กล้องอ่ะมันก็แบบประมาณนี้เลยครับทุกคนเปื้อนหมดเลย ดูนี่นะใครถามว่าใช้กล้องอะไรผมใช้กล้องตัวนี้อยู่นะครับผม Lumix GX5 ไม่ใช่ G85 G85 นะครับผมโอเคผมไม่รู้ว่าวิธีการตากแดดให้แบบละอองอะไรมันออกนะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิธีที่ดีไหมก็อะไรยังไงก็เม้นบอกนะผมคือเดี๋ยวเราจะไปหาปูต่อนะผมเราอาจจะต้องใช้ GoPro ไม่ใช่ครับผม iPhone ถ่ายก่อนนะครับผมมาโอเคทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปหาปูเพิ่มนะครับผมดูนี่นะครับผมไม่รู้ว่าคุณจิรายุโดนอะไรครับผมลองมาดูใกล้ๆครับผม <laughs> มาดูนี่เห็นไหมครับผมไม่รู้ว่าโดนอะไรนะผมมันเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
<laughs> มันน่าจะเป็นฝอยนะครับผม <laughs> โอเคซึ่งที่เราจะให้ดูนะผมโอ้โห คือเอาง่ายๆนะผมไม่อยากจะบอกนะผมคือทุกคนก็เวลาจะอะไรนะผมโรคเอดส์ก็ต้องป้องกันนะครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับผม อันนี้คือน่าจะเป็นพวกขนหนอนขนอะไรนะครับผมนี่ ก็อย่างที่บอกนะผมเราควรจะป้องกันทุกครั้งนะผมเวลาเข้าป่าอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนคือมันอันตรายไหวไหมคันไหมคันแค่ไหนครับ
100% ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาปูต่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินนะเพราะว่าเราต้องอยู่รอดในป่านี้แล้วก็กล้องก็ตกโอ้อยากเจ๊งครับผมเดี๋ยวไปหาเพิ่มเดี๋ยวเรามากินดิบๆกันมา โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรากำลังได้ปูนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ EP 2กำลังแบบดึงขึ้นมานะครับผมลองดึงขึ้นมาดูได้ไหม
ได้
นี่ตัวใหญ่จับดีๆเนอะจับดีๆเนอะจับดีๆนะจับดีๆจับดีๆเว้ยเร็วเร็วมันจะหนี
เออไว้พ่อช่วย
โอเคทุกคนเมื่อกี้นะครับผมมันหลุดนะครับผมเมื่อกี้ EP 2ไม่ได้จับทั้งตัวนะนี่มันอยู่ที่เดิมนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตกอีกแป๊บหนึ่งนะดึงให้แบบมันขึ้นมาก่อนนะครับผมตัวค่อนข้างที่จะใหญ่โคตรเลยนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ติดอีกแล้วนะครับผม ติดอีกแล้วครับผมตอนนี้
อยู่เหรอ
เฮ้ยมันหลุดอีกแล้ว เออไว้ก่อนเฮ้ยไว้ข้างหน้านะครับ
เอาคุณเทวีกับใคร
ทุกคนตอนนี้เหมือนแบบไส้เดือนมันกำลังติดกินนะครับผม เดี๋ยวร้อยแบบมันกินหมดไปก่อนอันหนึ่งนะครับผม
ไป
เฮ้ย
ประมาณนี้เนาะ แต่ก็เก็บที่ไม่มีใครมาเลย
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆก่อน
ไปแล้วเราเที่ยวไง
ค่อยๆค่อยๆ
เอา
นี่ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ถือให้นี่ถือให้นี่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆดึงนี่ทุกคน เฮ้ยจิรายุได้ไหม
ได้
ไหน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 โอ้ไหนไหนไหน ลองเปิดดูสองข้างโอ้โห ตัวนี้นี่พยาธิเยอะไหมครับ
เป็นหนึ่งนะครับ
ได้ได้ได้ครับโอ
เนี่ยพ้ยาเนี่ยพยา
ไหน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 
นี่
โอ้โห ตัวนี้พยาธิโคตรเยอะเลยครับผมเดี๋ยวก่อนอย่าใกล้ๆนิ้วมือนะครับผมเดี๋ยวนิ้วมือหนีบครับผม
นะครับ
โอ้
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวก่อน ไหนพี่สองลองดึงขึ้นหน่อยครับผมนี่ทุกคนโอ้โหเหมือนแบบมันแข็งแรงมากดูตัวมันยิ่งใหญ่นะครับผมพยาธิยิ่งเยอะนะครับทุกคนนี่คือแบบพวกปูหินพยาธินะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกินดิบๆสดๆให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่โอ้หาเพิ่มอีกนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะมากินแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้หลายตัวพอสมควรแล้วครับผมเดี๋ยวใส่ในอันนี้ก่อนครับผม
มาที่
ทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะครับผมมันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมผมไม่รู้ว่าตัวแม่หรือตัวลูกนะครับผมแต่ตัวนี้นี่คือมันคือตัวเมียนะครับผมโอเคเดี๋ยวจิรายุลองตกลงไปดูนะครับผม
น้องช่วยเลย
มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นั่นแหละ เดี๋ยวเราลองสักพักหนึ่งครับผม เฮ้ยมันไล่กุ้งครับผม ปูตัวนี้มันไล่กุ้งแทน
โอ้แต่เดี๋ยวอะไรเล่นลูกโซ่อะไร
โอเคตัวแม่มันก็ได้แล้วเดี๋ยวขอได้ตัวมันคือตัวผู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอดูครับผมเฮ้ยค่อยๆดึงออกมา
เยอะๆนะมาเยอะ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆดึงครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม
แต่พอกับบ้านนะ
นี่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ไม่รู้ครับ
ตัวเมียเหมือนกันครับผมปูพยาธิตัวนี้นะโอ้สุดยอดครับผม
ใช่ครับผม
มาโอเคทุกคนคือก่อนที่เราจะกินนะผมคิดว่ามันอาจจะจืดเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะขอมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมนั่นแหละฉบับ My Mesuan เลยนะนี่เดี๋ยวจะขอตำพริกสดๆแล้วก็เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรกันนะผมโอเคเดี๋ยวขอแกะตำพริกก่อนครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวใส่พริกสดก่อนครับผมมาเดี๋ยวขอมาตำ โอเค ใส่ หอมขาวลงไป โอ้อันนี้คืออะไรครับ
ชูรส
ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะครับทุกคน
ใช่แล้วครับ
คือผมพูดจริงๆนะทุกคนคือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่น้ำตาลมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากครับผมเพราะว่ามันทำให้แบบอะไรอะไรอร่อยขึ้นครับผมแล้วก็มะนาวครับผมซีฟู้ดเนี่ยมะนาวด้วยผมเป็นคนชอบแบบกินมะนาวอยู่แล้วครับทุกคน โอเคบีบมะนาวลงมา มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมากินปูพยาธิดิบๆนะผมนี่ พยาธิยังไต่อยู่ด้วยดีด้วยดีนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่โอเคเดี๋ยวเราลองมาหักแขนหักขามันดูนะ
นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นกุ้นแบบดิบๆเลยครับผม
กุน
ไหนครับผม
นี่
ลองเอาตรงหนวดปล่อยเดี๋ยวปล่อยดูหน่อยครับนี่นะครับผมกุ้งดิบๆเลยใช่ไหมครับกุ้งมันมีพยาธิไหมครับ
ว้าวใช่ครับผม ใช่ใช่ กุ้งมันมีพยาธิไหมครับ
<laughs> ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอกินได้ไหมครับ
พอกินได้
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอแบบ มาตีก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตีหาพวกที่แบบมีเนื้อก่อน
อันนั้นแหละลูกเออนั่นแหละ
โอ้โห ผมไม่รู้ว่าพยาธิมันกินแล้วจะเป็นอะไรไหมนะครับผม
กินแล้วเป็นพยาธิครับ
แต่มันก็ต้องลอง
ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวแกะก่อนนี่ ค่อยๆแกะนะผมเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างใหญ่นะผมดูเนื้อดิบๆมันก็จะประมาณนี้นะผม แป๊บนึงครับค่อยๆแกะนี่ทุกคนเนื้อสดๆมันก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมชัดไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะจิ้มกินดูนะผมเอ้ยมันเปื้อนนิดนึงขอล้างก่อน
เฮ้ยพี่ซอกินก่อนเลยโอ้โหนี่ดูสดๆ
นี่นะครับผม
ดูพลายาเบดิเซอร์
เลยนะครับ โอ้
อันนี้นะที่ผมหยิบปลาจากเมื่อกี้นะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผม อร่อยครับผม
อาเวีย
อ่ะเดี๋ยวผมจะมากินปูอันนี้ให้ดูสักหน่อยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว้าว นี่นะทุกคน
ไหน ไหนครับผม อร่อยมาก
โอ้โห สดๆเลย
ลองจิ้มกินดูด้วย
อร่อยครับผม
เฮ้ย อร่อยกินได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
กินดิบๆอย่างงี้ก็อร่อยเนาะ
อร่อยครับผมดูครับผม
อร่อยใช่ไหมไหน
เอาตัวใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวก่อนตัวใหญ่นี่ต้องลองหักดูดีนี่ มันยังดิ้นด้วยดีด้วยดีเลย นี่ ตัวใหญ่เดี๋ยวเรา ลองมาแกะดูโอเค
อ่ะใส่เลย
เอาจริงๆนะทุกคนคือผมก็กินแบบเสียวๆนะครับผมแต่ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ
ใช่ครับ
แต่คือถ้าเกิดน้องๆเพื่อนๆคืออย่าไปลองกินเลย
ถ้าเป็นนี่กลับไปกินยาถ่ายพยาธิครับ
นั่นแหละถ้าเกิดไม่ได้ลงคลิปหลายๆวันก็น่าอาจจะกินยาถ่ายพยาธิอะไรไม่รู้ นี่แหละโอเค ไหน
โอ้ โห
เป็นไงบ้าง จิรายุลองมาดูนี่จิรายุเก็บแบบเนื้อปลาดิบๆไว้เลยนะคือเพื่อนๆน้องๆนะผมอย่าไปทำตามนะผมมีแต่กระดูกเยอะ อันนี้คือเฉพาะแบบ พวกที่แบบกินดิบๆอยู่แล้วนะครับผมนี่นายค่อยๆจิ้มครับผมอยากดูชัดๆครับผมนะครับผม แต่น้ำจิ้มอร่อยเนาะคุณจิรายุนะครับผม
ไหนกินหัวให้ดูหน่อยกินหัวกินหัว
กินหัวหน่อยหัวนี้กินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
หัวนี่มันอาจจะดิบเกินไปนะผม
วิอายุ
นี่อันนี้เนื้อปลาดิบนะครับผมอร่อยไหมครับคุณEP 2ครับ
สุดยอดครับผม
อ่ะโอ้ทุกคนคือแบบน้ำจิ้มโคตรเผ็ดนะครับผมแล้วก็ ผมไม่รู้แบบเหมือนอะไรดิ้นเยอะแยะเยอะแยะนะแต่ผมกินหมดแล้วนะครับผมนี่แหละอันนี้ก็กินกันนะครับผมโอเคก็ใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมกินกันเยอะแยะเลย